สวัสดีครับ ช่องเฮียเลียดพ่อค้าผักพาไปชมช้างนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดู พลายสาริกานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นเขาเนี่ยอยู่ในโขงแม่ชบาแก้วนะครับ ดีวันนี้เราไปเจอเขาอยู่ตัวเดียวนะครับ เดินมาจากทาง ซอยก่อนถึง โรงเรียนนะครับ แล้วก็เดินผ่านโรงเรียนมา แล้วก็เข้าซอยนะครับ แล้วก็ ไปโผล่ตรง ถนนเส้น ที่เขาเรียกว่า ถนน อนามัยนะครับ ผ่านจากถนนอนามัย เข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนอาจจะถึง ในหัวรีสอร์ทนะครับ แล้วก็จะลัดออกไปถึงสนามกอล์ฟ ด้านบ่อ1บ่อ2นะครับ ก็คือในวันที่พลายสาริกาเดินมาเนี่ยครับ เป็นวันที่เป็นช่วงเช้านะครับ ประมาณ 7 โมง 8 โมงนะครับ เขาก็เดินเรื่อยๆเปื่อยๆมาเหมือนกับ ไปหากินมาหรือว่าเดินเล่นไปเรื่อยๆ โดยที่ลืมเวลากลับนะครับ ซึ่งปกติแล้วเขาจะกลับมาก่อน ที่จะ สว่างนะครับ นี้ เขากลับมาช้านะครับ แต่ก็เป็นนิสัยของสาริกานะครับ ที่ชอบเดินไปเรื่อยๆนะครับ ชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเนี่ยจากภาพที่เราเห็นเนี่ยเขาเดินมาโผล่ที่ประมาณบ่อ2ครับบ่อ2น่าจะบ่อ2จุดนี้เป็นอยู่ด้านหน้าของสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นะครับ ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในส่วนของสนามกอล์ฟ ก็เดินผ่านบ้านประชาชนทั่วไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะกินน้ำตรงบ่อ2นะครับ ก่อนที่จะ ขึ้นไปอย่าง เขาราชสีห์ที่เป็นจุดที่เขาขึ้นไปนอนนะครับ ครับก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับสาริกาก่อนดีกว่า ระหว่างที่เขาเดินไปนะครับ สาริกานะครับ ก่อนหน้านี้ช่วง ต้นฤดูแล้งหรือปลายฤดูฝนเนี่ย ปลายฤดูหนาวเนี่ยนะครับ ได้ไปชนกับ พายหว่องครับ ซึ่งที่ ตกมันลงมาจากเขาใหญ่นะครับ แต่ว่าก็เหมือนกับจะสู้กับพายสาริกาไม่ได้ พายหว่องก็เลยน่าจะย้อนกลับ ขึ้นไปบนเขาใหญ่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้พายหว่องเนี่ยก็เหมือนจะไล่ชน พี่ดื้อไป พี่ดื้อก็วิ่งหนี เนื่องจากพี่ดื้ออาจจะรู้ว่าพายหว่องเนี่ย ตกมันนะครับ อย่าไปสู้ดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ได้รู้ข่าวอีกทีก็มาชนกับสาริกา ซึ่งสาริกาก็ ไม่บาดเจ็บอะไรมากมาย แต่ก็ปลายงาหักนิดนึงนะครับ สังเกตดู ปลายงาด้านซ้ายของเรานะครับ ด้านซ้ายของเรา หรือด้านขวาของสาริกานะครับ หักไปนิดนึง ก็เลยจะดูว่าข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวนะครับ แต่ในวันนั้นพายหว่องก็รู้สึกว่าเหมือนก็จะมีเจ็บบ้างนะครับ เป็นรอยช้ำรอยอะไรไปบ้าง แต่ก็ไม่มีบาดแผล ที่ รุนแรงอะไรมากมายนะครับ สาริกาถ้าดูจากภายนอกก็จะเป็นช้างที่ ใจดีนะครับ ไม่ค่อยวุ่นวายอะไรกับใคร ไม่กลัวใครนะครับ เวลาเขาเดินโดยที่แบบไม่ได้สนใจอะไรใครนะครับ รถจะมารถจะไปเนี่ย เขาไม่รีบไม่ร้อนอะไรนะครับ เพราะเหมือนกับเขาจะชินกับคนแล้วนะครับ อาจจะต่างจากช้างตัวอื่นที่เวลาเจอผู้คนเจอรถเจออะไรเขาก็จะมีลักษณะ ตื่นกลัวนะครับ แต่สาริกานี่ไม่มีตื่นกลัวเลย แต่เวลาเจอคนก็อาจจะมีวิ่งใส่บ้างนะครับ แต่ส่วนมาก ไม่ควรที่จะอยู่ใกล้นะครับ ช้างป่านะครับ นี่ก็น่าจะเดินมาใกล้ๆถึงบ่อ2แล้ว ช่วงเช้านะครับก็บรรยากาศดีนะครับ มีเสียงนก เสียง การ้อง นะครับ บ่อน้ำแถวนี้ยังสะอาดนะครับ ไม่มีโคลนเหมือนกับอีกฟากหนึ่งของ เขาแถวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นโขลงช้างไปลงเล่นน้ำอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ตรงนั้นก็มีแต่ดินโคลนนะครับ น้ำสะอาดไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะมีฝั่งทางเนี้ย ฝั่งทางเขาราชสีห์เนี่ย จะมี น้ำที่สะอาด ซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็จะมีโขลงมาลงเล่นน้ำกันเยอะ วันสองวันติดเลยนะครับ นี่ก็ได้เวลาจะเข้านอนแล้วนะครับ ด้านหลังของ พลายสาริกาตรงนู้นนะครับที่มีวัวอยู่นะ ตรงนั้นคือบ่อสีนะครับ ที่เราเคยเห็นโขลงช้างลงไปเล่นน้ำนะครับ สาริกาก็เดินข้ามถนนมาเพื่อที่จะ กลับไปนอนที่เขาราชสีห์นะครับ มีขันด้วย <laughs> นะครับ ยังไงก็ ติดตามนะครับ คลิปวิดีโอจากช่องเฮียเลียดได้นะครับ ก็จะพยายามหา คลิปช้างนะครับ ไม่ว่าจะบนเขาใหญ่หรือว่าข้างล่างนะครับ ให้ FC ดูนะครับ วันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพียงกำลังใจเล็กๆ ก็ทำให้แอดมีความสุขได้แล้วครับ ขอบคุณครับ ติดตามกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ